สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสรุปเนื้อหาของ The Vampire Diaries ซึ่งวันนี้เป็นการสรุปเนื้อหาของซีซั่นที่ 3 นะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปชมกันเลยครับ หลังจากที่คลาสได้ให้เลือดถอนพิษเพื่อที่จะรักษาเดมอน เขาก็ได้ให้สเตฟานมาเป็นคู่หูในการดำเนินแผนการตามหาฝูงหมาป่า เพื่อที่จะสร้างลูกสมุนไฮบริด โดยที่พวกเขาได้ไปตามสถานที่ต่างๆ และในคืนวันหนึ่งซึ่งเป็นวันเกิดของเอเลนาสเตฟานได้เดินออกมาข้างนอกเพื่อโทรหาเธอโดยไม่ให้คลาสรู้ เพราะในตอนนี้เขาเองเริ่มที่จะดำดิ่งสู่ความมืดอีกครั้งหนึ่ง ในตอนที่เอเลนารับสาย สเตฟานไม่ได้พูดสิ่งใด แต่เอเลนามั่นใจว่าจะต้องเป็นสเตฟาน เธอจึงบอกกับเขาว่า เธอจะตามหาเขาให้เจอ ซึ่งในระหว่างที่เธอตามหาตัวสเตฟาน ความรู้สึกของเธอกับเดมอนก็ค่อยๆก่อตัวขึ้น ตัดภาพมาที่คลาสในที่สุดคลาสก็ได้เจอกับฝูงหมาป่า แต่การสร้างลูกสมุนไฮบริดก็ต้องล้มเหลว คลาสเสียใจไปอย่างมาก จึงได้ตามหาแม่มดที่ทรงพลังตนหนึ่ง เพื่อจะรู้ให้ได้ว่าทำไมเขาถึงไม่สามารถสร้างลูกสมุนได้สำเร็จ ก่อนที่ภาพจะตัดมายังปี 1920 ที่ชิคาโก ตอนที่สเตฟานเป็นฆาตกรต่อเนื่อง เขาได้พบกับคลาสและรีเบคก้า คลาสรู้สึกถูกชะตากับสเตฟานเป็นอย่างมาก ซึ่งสเตฟานเองก็ได้ตกหลุมรักรีเบคก้าน้องสาวของคลาส แต่ด้วยในตอนนั้นคลาสต้องหนีจากการตามล่าของไมเคิล คลาสจึงได้สะกดจิตให้สเตฟานลืมเรื่องราวทั้งหมดในช่วงก่อนที่จะเจอกันกับคลาสและพารีเบคก้าหนีไป รีเบคก้าเสียใจไปอย่างมาก เธออยากที่จะเลือกสเตฟาน มันจึงทำให้คลาสต้องปักกริดลงบนหัวใจของเธอ ตัดภาพมาที่ปัจจุบัน คลาสเริ่มการตามหาแม่มดตนนั้นจนเจอ เพื่อที่จะหาสาเหตุการสร้างลูกสมุนไฮบริด แม่มดได้บอกกับคลาสว่าต้องหาสร้อยเส้นหนึ่งให้เจอ ซึ่งคลาสเองก็นึกได้ว่าสร้อยเส้นนั้นอยู่กับรีเบคก้า คลาสจึงได้ดึงกริดออกจากหัวใจของรีเบคก้าเพื่อปลุกให้เธอตื่นขึ้นมา และเริ่มสงสัยพฤติกรรมของสเตฟานว่าเขากำลังซ่อนอะไรอยู่ คลาสจึงได้พาสเตฟานกลับไปที่เมืองมิสติกฟอลอีกครั้งหนึ่ง และมาทำให้คลาสรู้ว่าเอเลนาที่เป็นส่วนหนึ่งในพิธีกรรมนั้นยังมีชีวิตอยู่ เพื่อเป็นการลงโทษสเตฟานที่โกหก คลาสจึงได้สะกดจิตให้สเตฟานทำตามคำสั่งของตน และปิดความเป็นมนุษย์ที่สเตฟานเหลืออยู่ จนกระทั่งคลาสได้รู้ว่าเลือดของเอเลนาคือส่วนหนึ่งที่จะทำให้การสร้างสมุนไฮบริดของเขานั้นสำเร็จ ก่อนจะหาวิธีการสร้างลูกสมุนไฮบริด ซึ่งคนแรกที่คลาสเปลี่ยนได้นั่นก็คือไทเลอร์ล็อกวูด และในขณะเดียวกันนั้นเอง เดมอนและแคทเธอรีนก็ได้ร่วมมือกันกำจัดคลาส โดยที่แคทเธอรีนได้ไปตามหาไมเคิลและปลุกเขาขึ้นมาเพื่อที่จะกำจัดคลาส แต่นั่นก็ไม่เป็นผล ในความที่สเตฟานยังอยู่ภายใต้การสะกดจิตของคลาส ทำให้สเตฟานเข้ามาช่วยเหลือคลาสเอาไว้ เพื่อแลกกับอิสรภาพของตน หลังจากที่คลาสฆ่าไมเคิลเขาก็ได้คืนอิสระให้กับสเตฟาน หลังจากนั้นสเตฟานก็ได้ทำการขโมยโลงของคลาสเพื่อเป็นการแก้แค้น คลาสจึงได้ทำข้อตกลงกับสเตฟานเพื่อที่จะเอาโลงของตนกลับคืนมา แต่เดมอนก็ได้ทำการดึงกริดออกจากอไลจาสซึ่งนั่นทำให้คลาสต้องรับมือกับพี่ชายของตัวเอง หลังจากที่ได้โลงกลับคืนมาอไลจาไม่สามารถไว้ใจคลาสได้อีกแล้ว เขาจึงได้ดึงกริดออกจากพี่น้องที่เหลือ ในขณะเดียวกันบอนนี่ก็ได้พยายามเปิดโลงอันสุดท้ายจนสำเร็จทำให้รู้ว่าโลงอันสุดท้ายก็คือเอสเธอร์ แม่มดที่ทรงพลังที่ตื่นขึ้นมา พร้อมที่จะกำจัดลูกทุกคนเพื่อคืนความสมดุลให้แก่ธรรมชาติ โดยที่มีฟินส์พี่ชายคนโตที่คอยให้ความช่วยเหลือเป็นอย่างดี ในขณะนั้นเองอโรลิกที่กำลังสูญเสียความเป็นตัวเอง เนื่องจากถูกฆ่าจากพวกเหนือธรรมชาติ และฟื้นขึ้นมาหลายครั้ง นั่นทำให้เขากลายเป็นนักล่าแวมไพร์ และในท้ายที่สุดก็ได้ร่วมมือกับเอสเธอร์เพื่อที่จะฆ่าพวกดั้งเดิมทั้งหมด แต่ด้วยความที่พี่น้องตระกูลซันวาทอร์พยายามคิดจะหาทางขัดขวาง เพราะถ้าพวกดั้งเดิมถูกฆ่าแวมไพร์ตัวอื่นๆรวมถึงพวกเขาเองก็จะตายตามไปด้วย ซึ่งพวกเขาก็ได้ช่วยกันหาทางออก ส่วนคลาสก็ได้พยายามจะออกนอกเมือง โดยที่จะพาเอเลนาไปด้วย เพื่อสร้างกองทัพไฮบริด แต่ก็ไม่สำเร็จเมื่อพี่น้องสมทอได้หาวิธีเอาชนะคลาสและจับตัวคลาสลงโลง อเลจาสเมื่อรู้แบบนั้นจึงได้พยายามช่วยน้องชายของตัวเอง เพื่อที่พวกเขาจะได้อยู่ร่วมกันอีกครั้งหนึ่ง โดยขอให้บอกตำแหน่งที่ซ่อนโลง เมื่อรู้ตำแหน่งรีเบคก้าก็ไม่รอช้ารีบไปช่วยคลาสทันที แต่อาโรริกก็ได้มาขัดขวางเอาไว้ และหยิบอาวุธที่ใช้ฆ่าพวกดั้งเดิม ปักลงไปที่ร่างของคลาส นั่นทำให้รีเบคก้าเสียใจไปอย่างมาก ส่วนเดมอนก็ได้โทรหาสเตฟาน ก่อนจะโทรหาเอเลนาเพื่อบอกลา และได้ขอให้เอเลนาเลือก เอเลนาจึงตอบเดมอนไปว่า คนที่เธอเลือกนั้นคือสเตฟาน และภาพก็ตัดมาที่รีเบคก้าที่เดินทางมาหาอเลจาสเพื่อบอกเรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมดเกี่ยวกับคลาส ซึ่งพวกเขาทั้งคู่ไม่รู้ว่าบอนนี่แต่ร่ายเวทมนต์สลับตัวเพื่อช่วยคลาสเอาไว้ รีเบคก้าที่ไม่รู้เรื่องนี้ก็ได้หาทางที่จะฆ่าอาโรริกด้วยการทำลายเอเลนาเพื่อแก้แค้น เพราะพวกเขาทั้งคู่ถูกเชื่อมต่อกันอยู่ ซึ่งนั่นทำให้เอเลนาต้องตาย และ The Vampire Diaries ซีซั่นที่ 3 ก็จบลงเพียงแค่นี้ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ก่อนใคร วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ